สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์ตอนสายๆ พามาชมไม้ดอกสวยๆ เห็นไหมเอ่ย หอมอะต้นนี้พรชอบมาก ก็หอม ดอกก็สีสดด้วย เสียดายปีนี้ดอกเล็กไปหน่อยไม่ค่อยได้ สนใจดูแลเขาเท่าที่ควรเนาะ สวยมาก พรชอบ <laughs> เดี๋ยวดูข้างใต้ต้น เห็นไหมเอ่ยนี่ข้างล่างข้างล่าง นี่ที่พื้นที่มันร่วง ร่วงลงพื้น สวยอะ สีสวยดี เป็นคนบ้าต้นไม้ ชอบทั้งไม้ดอก ไม้ใบ ชอบหมดแหละ ใครชอบไม่ชอบไม่รู้ พรเห็นต้นไม้ ดอกไม้ อะไรที่เป็นธรรมชาติอะ ปลาเปอปลาสวยงาม เดี๋ยวให้มองไปด้านโน้น ไกลๆโน่นด้านหน้าเห็นไหมเอ่ย แต่ไม่ได้ออกไปนะ ขี้เกียจ <laughs> ถ่ายเอาด้านในนี่แหละ ฝั่งโน้นมองเห็นอยู่ฝั่งโน้นก็คือ สถานีตำรวจภูธรนครสวรรค์ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมเอ่ย มันขี้เกียจออกไป แต่งตัวไม่เรียบร้อย ขี้เกียจออกไป อยู่ในนี้ไม่เป็นไร เหมือนอยู่ในบ้าน แม้ว่าเป็น ด้านหน้าก็เถอะ นี่เข้าประตูมาก็จะเจอ ศาลาพระพิฆเนศ ดูเจ้านกหากินกันใหญ่เลย เห็นไหมเนี่ยนกเอี้ยงหากินอยู่ในสนามหญ้า มาเดินชมนกชมไม้ เดี๋ยวเย็นๆว่าจะออกไป เดินริมน้ำไปออกกำลังกาย ดูพวกนี้มันชอบขึ้นมาอยู่บนอาคารแล้วมันจะมาถ่ายใส่เนาะ สกปรกเชื้อโรคด้วย คือจริงๆไม่ได้รังเกียจนกหรอกแต่ว่า พวกนี้เขาเป็นตัวนำเชื้อโรค เต็มไปหมดเลยอะ พระองค์ ทรงพระเจริญ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจากกันแค่นี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวริมน้ำเนาะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ